วันนี้ถ้าผมบอกคุณว่ารถคันเล็กที่กำลังจะเปลี่ยนอนาคตของตลาดรถเมืองไทย ไม่ใช่แค่เรื่องความประหยัดไม่ใช่แค่เรื่องความทนทานแต่มันคือการกลับมาพร้อมนิยามใหม่ทั้งหมดของคำว่าบัดดี้คุณจะเชื่อไหมเพราะวันนี้สิ่งที่อยู่ตรงหน้าเรา คือ All New Isuzu BUDDY 2026 รถที่หลายคอนอนอมานาน และตอนนี้มันกลับมาแบบจัดเต็มชนิดที่ว่าถ้าได้ดูคลิปนี้จนจบ คุณอาจมองรถไซส์คอมแพคไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป ตั้งแต่ดีไซน์ใหม่ที่ดุดันกว่าเดิม เครื่องยนต์ที่แรงแบบไม่สูญเสียความประหยัด ไปจนถึงเทคโนโลยีที่ค่ายอื่นต้องหันมามองแล้วบอกว่า นี่มันคู่แข่งน่ากลัวของจริงแต่ก่อนที่เราจะไปรู้จักมันแบบลึกทุกซอกทุกมุม ผมขอบอกเลยว่าถ้าคุณชอบรีวิวรถแบบเข้าใจง่าย ลื่นหูและข้อมูลแน่นๆแบบนี้ฝากกดติดตามช่อง Drive Thailand ของเราด้วยนะครับ เพราะทุกครั้งที่มีรถใหม่แบบนี้ เราจะเอามารีวิวให้คุณก่อนใคร และตอนนี้ขอให้คุณตั้งใจฟังอีกไม่กี่วินาที เพราะต่อจากนี้คือฮุกที่อาจทำให้คุณดูคลิปนี้จนจบโดยไม่รู้ตัว ลองจินตนาการว่าคุณกำลังขับรถเล็กคันหนึ่ง ที่ดูเหมือนธรรมดาแต่ทันทีที่คุณกดคันเร่งเสียงเครื่องยนต์ตอบสนองไวแบบรถระดับสูงกว่า ดีไซน์คมกริบสะกดสายตาและระบบช่วยขับขี่แบบใหม่ที่ทำให้คุณรู้สึกเหมือนขับรถราคาแพงกว่า 2 เท่า นี่แหละครับคือสิ่งที่หลายคนพูดหลังได้ลอง Isuzu BUDDY รุ่นใหม่แล้วคำถามก็คือรถคันนี้มันดีจริงหรือแค่กระแส มันคุ้มไหมแอร์ละมันต่างจากคู่แข่งอย่างไรทั้ง Toyota Yaris Cross หรือ Suzuki Swift Generation ใหม่วันนี้เราจะไปเจาะให้หมดแบบไม่มีเว้น ถ้ามองจากภายนอกสิ่งแรกที่ทุกคนจะเห็นคือดีไซน์ใหม่ที่โตขึ้น ดุดันขึ้นแต่อารมณ์ยังคงความเป็นบัดดี้ที่น่ารักและเข้าถึงง่ายกระจังหน้าถูกออกแบบแบบใหม่ทั้งหมด คมขึ้นและมีเส้นนำสายตาที่ทำให้รถดูแพงขึ้นอย่างชัดเจน ไฟหน้าเลดเต็มระบบแบบเพรียวบางให้ความรู้สึกทันสมัย ส่วนกันชนได้รับการปรับใหม่ให้มีมิติและให้ความรู้สึกแข็งแรงแบบรถ crossover มากขึ้น ด้านข้างเส้นสายถูกปรับให้มีความยาวขึ้นเล็กน้อยทำให้รถดูมั่นคงกว่าเดิมส่วนด้านท้ายไฟท้ายเลดลายใหม่แบบ Horizon Beam ทำให้รถดูสวยสะอาดและดูดีมากเวลาวิ่งกลางคืน โดยรวมแล้ว Isuzu ตั้งใจให้ Buddy 2026 ดูเป็นรถที่เล็กแต่ไม่เล็กเกินไป ลุยเมืองสบายแต่มีภาพลักษณ์ที่ขับไปไหนก็ไม่อายใคร และบอกเลยว่าทำการบ้านมาดีมากเพราะจุดเด่นเหล่านี้ทำให้รถดูโดดเด่นกว่า Yaris Cross ที่เน้นความเรียบและ Swift ที่เน้นความคล่องตัวมากกว่า เข้ามาที่ภายในนี่คือจุดที่หลายคนเซอร์ไพรส์เพราะวัสดุถูกอัปเกรดให้ดูดีขึ้นอย่างชัดเจน แผงคอนโซลออกแบบใหม่แบบลอยตัวพร้อมเส้น ambient light ที่แม้จะเป็นรถไซส์ compact ก็ให้ความรู้สึกพรีเมียมเกินราคา ชุดจอ Infotainment 10.5 นิ้วรองรับทั้ง Apple CarPlay และ Android Auto แบบไร้สายเสียงลำโพงปรับจูนใหม่ให้มีมิติกว่าเดิม หน้าปัดเป็นแบบดิจิทัล เต็มรูปแบบที่สามารถปรับธีมได้ตามโหมดการขับขี่ เบาะนั่งถูกออกแบบใหม่ให้รองรับสรีระมากขึ้น นั่งไกลไม่เมื่อย และพื้นที่ด้านหลังปรับให้กว้างขึ้นกว่าเดิม นี่คือจุดที่บัดดี้ใหม่ทำได้ดีกว่าคู่แข่งหลายรุ่น เพราะในรถกลุ่มนี้พื้นที่เบาะหลังคือสิ่งที่หลายค่ายมักลดทอน แต่สำหรับรุ่นนี้ Isuzu จัดมาแบบไม่กักใส่ของได้เยอะนั่งได้จริง แม้จะเป็นคนตัวสูงก็ยังรู้สึกสบาย ส่วนเรื่องเทคโนโลยีบัดดี้ใหม่มาคอนบอกว่าที่คิดมากระบบช่วยขับอัตโนมัติ ADAS เวอร์ชันล่าสุดใส่มาเต็มอาทิระบบเตือนและเบรกฉุกเฉินอัตโนมัติ ระบบช่วยประคองรถให้อยู่ในเลนระบบควบคุมความเร็วแบบแปรผัน Adaptive Cruise Control และระบบเตือนจุดอับสายตาซึ่งต้องยอมรับว่าในกลุ่มนี้มีไม่กี่รุ่นที่ให้มาครบแบบนี้ ในขณะที่ Swift ยังคงเน้นความสนุกในการขับมากกว่า แต่ไม่ได้ให้ระบบช่วยขับที่หลากหลายเท่าบัดดี้ส่วน Yaris Cross ก็ให้ระบบครบแต่ราคาก็สูงกว่าดังนั้นบัดดี้ใหม่จึงกลายเป็นตัวเลือกที่คุ้มค่าอย่างชัดเจนในมุมเทคโนโลยี มาดูที่หัวใจของรถเครื่องยนต์ใหม่ 1.5 ลิตร Sky Efficiency ถูกปรับแรงบิดให้มาเร็วขึ้นและตอบสนองไวขึ้น พร้อมกับเกียร์ CVT ที่ถูกปรับซอฟต์แวร์ใหม่ให้ฉลาดขึ้น ขับในเมืองไม่อืดไม่หน่วง และให้ความรู้สึกใกล้เคียงเกียร์อัตโนมัติปกตามากกว่าเดิม อัตราเร่งดีกว่าบัดดี้รุ่นก่อนอย่างชัดเจนแถมยังประหยัดน้ำมันมากขึ้นจนคู่แข่งต้องระวัง เพราะหลายรีวิวบอกว่าประหยัดเฉลี่ย 21-23 กิโลเมตรต่อลิตรได้จริงการเก็บเสียงก็ทำได้ดีขึ้นห้องโดยสารเงียบกว่าเดิมโดยเฉพาะความเร็วช่วง 60-90 ที่ใช้บ่อยในเมือง ด้านความปลอดภัย ตัวถังถูกเสริมให้แข็งแรงขึ้นและใช้โครงสร้างใหม่ดูดซับแรงกระแทกได้ดีขึ้น มีถุงลมรอบคันและระบบควบคุมเสถียรภาพที่ปรับปรุงใหม่ทำให้บัดดี้ใหม่เป็นรถที่มั่นใจในการขับมากขึ้น ไม่ว่าคุณจะใช้ในเมืองถนนแคบหรือทางไกล ราคาที่หลายคนรอคอย Isuzu ตั้งราคาบัดดี้ใหม่ให้น่าสนใจมากรุ่นเริ่มต้นคาดว่าจะอยู่ในช่วง 500,000 ปลายปลายไปจนถึงรุ่นท็อปที่ประมาณ 600,000 กลางแสนกลาง ซึ่งถือว่าถูกกว่า Yaris Cross และใกล้เคียงกับ Swift แต่ให้เทคโนโลยีเยอะและ feeling โดยรวมค่อนข้างเหนือกว่าในหอลายจุดทำให้บัดดี้กลายเป็นรถที่คุ้มค่ามากสำหรับคนต้องการรถใช้งานจริงในชีวิตประจำวัน เน้นประหยัดทนและมีภาพลักษณ์ดี ดังนั้นถ้าถามว่ารถคันนี้เหมาะกับใคร คำตอบคือเหมาะกับคนเมืองที่ต้องการรถที่ขับง่าย ประหยัดแต่มีฟีเจอร์ที่ทำให้รู้สึกว่าคุ้มกับเงินที่จ่ายไป เหมาะกับนักศึกษาคนทำงานหรือครอบครัวเล็กๆที่อยากได้รถที่ทนจนหลายปีไม่ต้องเปลี่ยนบ่อย และที่สำคัญมันเป็นรถที่ให้ความรู้สึกขับสนุกกว่าที่หลายคนคาด และนี่คือ All New Isuzu BUDDY 2026 รถที่หลายคนคิดว่าจะธรรมดาแต่กลับทำได้มากกว่าที่คาดไว้หลายเท่า ถ้าคุณชอบคลิปนี้อย่าลืมกดติดตามช่อง Drive Thailand ของเราไว้ด้วยนะครับ เพราะทุกครั้งที่มีรถใหม่แบบนี้ เราจะนำมาเล่าแบบละเอียดแบบที่คุณไม่ต้องไปหาที่อื่นแล้ว ขอบคุณที่รับชมครับแล้วเจอกันในคลิปหน้า